ค่ะ เป็นรุ่นน้องป ห้า นะคะ วันนี้มาทำอะไรคะ
มาช่วย ให้กำลังใจให้พี่อ่ามาอวยพรให้พี่ปหกจบการศึกษาค่ะ
จริงอ่ะ พี่ป หก คนไหนที่เป็นไอดอลของเราคะ
พี่ปหกทับสาม อี พี ชื่อพี่ต้นข้าวค่ะ
ใครนะ
พี่ต้นข้าว
แล้ววันนี้มอบมอบอะไรให้พี่ต้นข้าว
เรียกว่าของขวัญมาค่ะ
อ๋อ ของขวัญมา แล้วก็อ่าปีหน้าเราก็เป็นผู้จบวันนี้นะคะ ก็คือมาส่งพี่ๆนะคะ ปีหน้าก็จะมีรุ่นน้องมาส่งเราเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ฝากอะไรกับอ่ารุ่นน้องที่ไม่ได้มาไหมคะ
ใช่ค่ะ รุ่นน้องที่ยังไม่ได้มาน่ะ
ใช่ไม่ได้มาวันนี้
มีค่ะ
อ่าฝากฝากอะไรไหมคะ ว่าวันนี้รู้สึกยังไงแทนพี่ๆอ่าใช่
แทนพี่ปหก เอ่อ รู้สึกยังไงที่ให้พี่ปหกก็รู้สึกเสียใจค่ะที่เขาพี่เขาจบไปแล้ว
อืม
แล้วก็รู้สึก ดีใจที่พี่เขาได้เติบโตไปเป็น ผู้ใหญ่ที่ดีมีอนาคตค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อแล้ววันนี้การจัดงานเป็นไงบ้างคะโอ้ดูนะคะผู้ปกครองมาเต็มเลยใช่ไหมคะนี่ดูเต็มเลยนะคะเนี่ย
สวย
เต็มและตึมนะคะแล้วก็ปีหน้าเราเตรียมจบนะนะคะแล้วก็ชวนอ่าญาติๆมาด้วยเนาะใช่ไหมคะวันนี้มาชมบรรยากาศนะคะโอเคค่ะพบกันใหม่ในปีหน้าเลยค่ะสวัสดีค่ะเย้